ยังเป็นวันประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านคอร์รัปชันสากลด้วยนะครับ ซึ่งหลายจังหวัดในภาคเหนือร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตเนื่องในวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศกันนะครับ ก็ไปเริ่มกันที่จังหวัดแพร่กันได้เลยนะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดแพร่ นายสมชัยเลิศประสิทธิพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่นำหัวหน้าส่วนราชการและภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน เข้าร่วมรับชมการประกาศเจตนารมณ์ของนายอนุทินชาญวีรกูล นายกรัฐมนตรี ผ่านการถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จากเวทีการจัดวันขอไปครับ จากเวทีการจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทย ภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ร่วมกันหยุดคอร์รัปชันที่อาคารศูนย์การประชุม Impact เมืองทองธานี จังหวัดนนทบุรี พร้อมร่วมแสดงสัญลักษณ์ต่อต้านการทุจริตไปพร้อมกันทั่วประเทศ และมอบเกียรติบัตรแก่หน่วยงานที่มีผลการประเมินคุณธรรม และความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ITA ประจำปี 2568 เป็นที่ประจักษ์ประเภทจังหวัด ผ่านค่าเป้าหมายตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติระดับผ่านดีเยี่ยมอีกด้วยนะครับ
นายชูชีพ พงษ์ชัยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการผลักดันการดำเนินงานตามแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบจังหวัดเชียงรายเพื่อทบทวนความก้าวหน้าในภารกิจด้านการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสของหน่วยงานภาครัฐ ITA และการขับเคลื่อนข้อตกลงคุณธรรมป้องกันการทุจริตพร้อมรับชมการถ่ายทอดสดกิจกรรมวันต่อต้านคอร์รัปชันจากสำนักงานปปช.ซึ่งมีนายอนุทินชาญวีรกูลนายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการนำหน่วยงานทั่วประเทศร่วมประกาศเจตนารมณ์ต่อต้านการทุจริตอย่างเป็นทางการ
ซึ่งการประชุมครั้งนี้สะท้อนถึงความพร้อมของจังหวัดเชียงราย ในการผลักดันมาตรการต่อต้านการทุจริตอย่างเป็นรูปธรรม โดยทุกหน่วยงานได้ยืนยันความโปร่งใสความร่วมมือในการพัฒนากระบวนการงานของภาครัฐ ให้ยึดหลักธรรมาภิบาล โปร่งใสและตอบสนองต่อประโยชน์ส่วนรวม เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ประชาชน เป็นการสนับสนุนงานด้านธรรมาภิบาลของจังหวัดต่อไปนะครับ อีกหนึ่งจังหวัดที่จัดกิจกรรมในลักษณะเดียวกันก็คือที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดแม่ฮ่องสอน นายอุดมศักดิ์ขาวหนูนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานในพิธี เนื่องในงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยจังหวัดแม่ฮ่องสอน ภายใต้แนวคิด Hero of the Truth ร่วมกันหยุดคอร์รัปชัน โดยมีส่วนราชการเข้าร่วมพิธีด้วยครับ
ทั้งนี้วันที่ 9 ธันวาคมของทุกปีเป็นวันต่อต้านคอร์รัปชันสากล ซึ่งประเทศไทยเป็นหนึ่งใน 183 ของประเทศสมาชิกสหประชาชาติที่ร่วมลงนามในอนุสัญญาสหประชาชาติว่าด้วยการต่อต้านการทุจริตคริสตศักราช 2003 สำหรับการจัดงานวันต่อต้านคอร์รัปชันสากลประเทศไทยในวันนี้เป็นความร่วมมือระหว่างรัฐบาลสำนักงานปปช.สำนักงานปปท.
องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันประเทศไทยและภาคีเครือข่ายเพื่อผสานพลังคนไทยทุกภาคส่วนของประเทศที่จะไม่ทนต่อการทุจริตต่อสู้กับการทุจริตในทุกรูปแบบเพื่อประกาศเจตจำนงของผู้นำประเทศค่ะและผู้นำทุกภาคส่วนในการป้องกันแก้ไขและปราบปรามการทุจริตและผสานพลังคนไทยและทุกภาคส่วนให้ตื่นรู้พร้อมต้านการทุจริตในทุกรูปแบบเพื่อให้สังคมไทยมีวัฒนธรรมต่อการต้านการทุจริตตลอดจนให้คนไทยและนานาชาติรับรู้ถึงความมุ่งมั่นและการแก้ไขปัญหาการทุจริตในประเทศไทยเพื่อผลักดันการยกระดับดัชนีการรับรู้การทุจริตค่า CPI ให้สูงกว่า50%ตามที่กำหนดไว้ในแผนแม่บทภายใต้ยุทธศาสตร์ชาติระยะ 20 ปีประเด็นการต่อต้านการทุจริตและประพฤติมิชอบ
ครับเป็นวัน